สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับสกายนะครับ คนดีคนเดิมนะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงแนะนำเด็กใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมา สอนเพื่อนๆนะครับทำ quest เอาแต้ม status เพิ่มนะครับ 27 แต้มนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาซื้อบัตรแท็กซี่นะครับที่ NPC นะครับผม นี่นะครับ บัตรแท็กซี่นะครับ 1M ซื้อมาเลย 1 ใบนะครับผม แล้วก็ ทำการนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ให้มาเลือกที่เขตธรณีพิบัตินะครับผม แล้วก็ คนชราที่เขตธรณีพิบัตินะครับ แล้วก็กดขึ้นไปเลย Quest ตัวนี้อาจจะเป็น quest ลับๆที่ไม่ลับก็ได้นะครับ บางคนอาจจะคิดว่า quest มัน bug นะฮะ ปกติกดตัว T มามันจะขึ้นเลยนะฮะ แต่ว่า ตอนนี้ไม่ขึ้นนะครับ ให้เรามารับ quest ที่นี่นะครับ คนชราที่เขตธรณีพิบัตินะครับ กดเข้าไปแล้วก็รับฟังคำแนะนำนะครับ ตรงนี้ ครับจะมีเห็นไหมครับ3 quest นะครับ ให้เราทำ quest แรกนะครับ ได้6แต้มนะครับ quest ที่2 9นะครับ quest ที่3 12กดรับไปเลย นี่ครับ3 quest นะครับ โอเค หลังจากที่เรากดรับแล้วนะครับ ให้เรากดมาที่ตัว T นะฮะ ตัวนี้ ทดสอบความสามารถที่1นะครับ ให้ double click เข้าไป อันนี้ครับ ตัวนี้จะได้6แต้มนะครับ ให้เรา double click เข้าไปตรงที่นี้นะอักษรสีเหลืองอีกทีนึง นี่มันจะบอกเลยนะครับว่า ให้ค่าตัวไหนนะฮะ อันนี้ให้เอาชนะปีศาจแสง8ตัวนะครับ เราก็กดโชว์บนหน้าจอเลยปึ๊บ เห็นไหมฮะ จะมาอยู่ตรงขวามือตัวนี้ ต่อไปอันที่2นะครับ เอาชนะปีศาจพิษ8ตัว ก็กดโชว์เลยครับ ตัวนี้จะได้9แต้มนะครับ ต่อไปอันที่3ให้เอาชนะปีศาจน้ำแข็ง8ตัวครับผม นี่ ง่ายมากนะครับ ตีอย่างละ8ตัวเองนะฮะ หลังจากนั้น ให้เราก็กดวิ่งไปฮะ ไปทำ quest นะครับ3ตัว ตอนนี้เราต้องหาปีศาจแสงก่อนนะ ปีศาจแสงอยู่ไหน ไม่เจอเอาน้ำแข็งก่อนก็ได้ครับ เจอน้ำแข็งแล้ว ตีเลยนะครับ8ตัว ตอนนี้ก็ได้4ตัวแล้วนะ อีก3ตัวครับ ปีศาจน้ำแข็ง อีก2ตัวอยู่ไหนเอ่ย นี่1ตัว ตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราตีเสร็จภารกิจก็จะเสร็จเลยนะฮะแล้วเราก็จะได้นี่ รับค่า status 12 แต้มกด C มาดูนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับตรง point เนี่ยนะฮะ ตอนนี้ได้มาแล้ว 12 แต้มนะครับ ต่อไปปีศาจแสง แล้วก็วิ่งลงมาตาม map วิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากรับภารกิจเสร็จ ปีศาจแสงอยู่นี่ไง โอเค4ตัวแล้ว อีก1ตัวนะครับ โอเคก็เสร็จไปอีก1ภารกิจนะครับ ภารกิจนี้จะได้6แต้มนะครับผม ตอนนี้ได้มา18แล้วนะครับ เหลือ quest สุดท้ายนะครับ ปีศาจพิษ อยู่ใกล้ๆกับปีศาจแสงเลยครับ เอาโหมิดตายแล้ว จะโชว์เทพซะหน่อย ยิงมิดซะได้ โอเคเหลือตัวสุดท้าย ไปไหนซะล่ะ นี่เจอแล้ว เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจนะครับ3ภารกิจจะได้ point ตรงนี้มา27หน่วยนะครับผม ถือว่าเยอะนะครับ ตีมอนแค่ภารกิจละ8ตัวง่ายๆเลย27จะมี quest แต้ม skill อีกทีนึงก็จะเป็นเลเวล260นะครับผม ให้ตีมอน 10,000 ตัวนะครับ ตัวนั้นภารกิจพอเราเวล260แล้วเนี่ยภารกิจจะเด้งขึ้นมาในตัวทีเลยนะครับ เราก็อ่านเงื่อนไขก็กดคลิกดูภารกิจว่าให้ตีตัวไหนอะไรยังไงนะฮะ ตัวนั้นก็จะได้เพิ่มมาอีก50นะครับผม ถือว่าเยอะมาก อันนี้เอาไว้เป็นลงเลือดหรือลงอะไรแล้วแต่เรานะครับ ก็ได้เพิ่มมา27หน่วยนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผม สอนทำ quest เอาแต้ม status นะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ